สาระเเสนสนุก ตอน ค่านิยม สิบสอง ประการ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่สาระจะมาพูดถึงค่านิยม สิบสอง ประการครับ ไหนใครรู้จักค่านิยม สิบสอง ประการนี้บ้าง ยกมือให้พี่สาระดูหน่อยสิครับ ว้าว เก่งมากครับ และสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ วันนี้เราจะมาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับพี่สาระกันเลยนะครับว่าไงเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคน ไหนมีใครบอกพี่สาระได้ไหมครับว่าค่านิยม สิบสอง ประการมีอะไรบ้าง
ผมทราบข้อแรกกับข้อสองครับพี่สาระ
เก่งมากบลู ไหนลองบอกสองข้อนั้นให้พี่สาระกับเพื่อนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ข้อแรก รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์ เสียสละ อดทนได้ เอ ข้อสามกับข้อสี่ผมจำไม่ได้ครับพี่สาระ ขอโทษด้วยนะครับ
ข้อสามสี่ห้าผมทราบครับพี่สาระ สามกตัญญู พ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่ เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ เอ ข้อต่อไปเป็นยังไงนะ ข้อหกผมจำไม่ได้แล้วครับพี่สาระ
เก่งมากเรด เอาล่ะ คนต่อไปครับ
หนูทราบข้อต่อไปค่ะพี่สาระ หก ไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา แปด รักษาวินัยกฎหมายไทย เอ๊ะ แล้วข้อเก้าคืออะไรนะ หนูจำไม่ได้ค่ะ
เยี่ยมมากพิงค์
ข้อเก้าผมจำได้ครับพี่สาระ เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส อืม ข้อสิบอะไรนะ
เก่งมากครับเรด ไม่เป็นไร ไหน คนไหนพอจะทราบข้อ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บ้าง
ข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดผมทราบครับ สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ อืม ข้อสุดท้ายอะไรนะ
เก่งมากครับไว้ เดี๋ยวข้อสุดท้ายพี่สาระจะเป็นคนตอบเองนะครับ สิบสองไซส์คิดอะไรให้ส่วนรวม ก็ เก่งมากครับเด็กๆ พี่สาระหวังว่าน้องๆทุกคนจะนำหลักทั้ง สิบสอง ข้อนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสาระแสนสนุกนะครับเด็กๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ คุณหนูหนู